สวัสดีครับ นี่คือต้องซ่ารีวิว วันนี้จะมาลองต่อกันดั้มดูครับ กันดั้มตัวนี้เนี่ยเป็น New Gundam นะครับ เป็นกันดั้ม Entry Grade นะครับ กันดั้มเนี่ยเขามีหลายเกรด เขาจะเป็น High Grade Master Grade เอ็ม จี นะครับ High Grade เอช จี Master Grade เอ็ม จี Real Grade อาร์ จี แล้วก็ Perfect Grade พี จี หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ตัว Entry Grade เนี่ยเป็นเกรด Entry นะ มันคือเริ่มต้นนะครับเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ขนาดก็จะเท่ากับพวก เอช จี กับ อาร์ จี นะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น RX เก้าสิบสาม ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องใช้กาวนะครับ no glue ไม่ต้องใช้เครื่องมือ no paint ไม่ต้องทำสีก็ได้นะครับ หรือจะทำสีก็ได้ ผมเห็นมีแบบว่าสายลึกเขาก็เอาไอตัว Entry Grade เนี่ยไปทำสีก็สวยงามดี Entry Grade เนี่ยข้อดีคือมันเป็นรุ่นใหม่ เพราะนั้นมันก็จะต่อง่าย แล้วก็การขยับทำท่าทางก็จะละเอียด แล้วก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็การแยกสีนะครับ เดี๋ยวลองมาดูข้างในกัน อันนี้กล่องนี้ผมซื้อจากกันดั้มเบสนะครับ กันดั้มเบสไทยแลนด์ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ราคาหน้ากล่องเนี่ยห้าร้อยบาท แต่ว่าเป็นสมาชิกเนี่ยมันลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ผมก็ลดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลย เพราะนั้น สามร้อยห้าสิบบาทเองครับ ลองแวะไปดูได้ครับ ช็อปเขาโอเคอยู่ ผมชอบแวะไปเดินดูครับ เดี๋ยวนี้ก็ต่อแค่ ตัวเล็กๆอย่างนี้แหละครับ ไม่ไม่ได้ต่ออะไรเยอะแยะวุ่นวาย วันนี้เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูเลยนะครับ ปกติเนี่ยเครื่องมือที่เขาต้องใช้ก็คือไอ้พวกอย่างเงี้ยครีมเทพเนี่ยครับ ที่เขาชื่อเขาเรียกกันว่าครีมเทพเมื่อก่อนเนี่ย เป็นของทามิยาเดี๋ยวนี้มันจะมี God Hand มีอะไรอย่างนี้อีกนะครับ คือครีมพวกนี้เป็นครีมตัดพลาสติก มันก็จะทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยเวลาตัดออกจากแผงมันก็จะโอเคหน่อย แต่เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ ผมจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็ปากกาอันนี้เป็นพวกไว้ตัดเส้นเดินเส้นของของตัวกันพลานะครับ กันพลาก็คือกันดั้มพลาสติกโมเดล ชื่อย่อว่ากันพลา แล้วก็ตัวนี้เป็นเอาไว้เวลาติดสติกเกอร์ ติด decal นะครับ ของกันดั้มเขาจะเรียกว่า decal วันนี้เราจะลองต่อด้วยมือเปล่า แผงเขาโอเคอยู่นะครับ มีถุงใหญ่ๆอยู่สองถุง แล้วก็มีคู่มือ มีแผงหลักๆเนี่ยสี่แผง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มี decal มาด้วยนะครับ แค่สองชิ้น ซึ่งอันนี้แหละที่เวลาจะติดเนี่ยต้องใช้ตัวนี้ มันจะได้เนียนๆนะครับ ซึ่ง decal ก็ถ้าดูตามรูปก็คือ ที่โล่แล้วก็ที่ไหล่ข้างซ้าย คู่มือก็จะมีแค่นี้เองครับ กันดั้มเนี่ยเวลาเขามีแผงเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวคีมมาตัด แต่อันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องใช้เครื่องมือ no tool นะครับ ต่อกันเลยผมจะดูว่ามันจะใช้เวลาต่อ นานเท่าไหร่ผมประเมินแล้วเนี่ยมันน่าจะไม่ได้นานมากครับ เอาจริงๆน่าจะแบบครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ เวลาไม่ต้องใช้ tool เนี่ย ไม่ต้องใช้เครื่องมือมันก็คือมันดันออกมาได้เลยครับ ดันออกมาจากแผงได้เลย ก็ถือว่าดูแลดูเนียนดี ใช้ได้อยู่นะครับ สะดวกสะดวกดี อารมณ์มันใช้เหมือนการเด็ดอะ แต่เนี้ยครับให้ดูนิดนึง มันก็จะไม่ค่อยเนียน มันก็จะมี แต่มันก็มันก็ดึง มันก็ดึงได้นะ แต่มันก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ หัวมาแล้วครับ ตอนนี้ได้ลำตัวแล้วครับ อันต่อไปจะทำเป้ข้างหลัง ได้แล้ว แบ็คแพ็ค อืมผมข้ามว่ะ ผิดหน้า แบ็คแพ็คอันนี้ยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้เสร็จเป็นตัวแล้วครับ ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมง ยังเหลืออีกนิดนึง พวกอาวุธโล่อะไรเงี้ยครับ นิดหน่อย เดี๋ยวเอาให้ครบ นี่ เวพอนนะครับ เป็นการตัดต่อรีวิวที่คัดเยอะที่สุด เท่าที่เคยตัดมาเลยก็ได้นะครับ คือต้องซ่ารีวิวเนี่ย คลิปแรกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเริ่มมาจากการที่ผม ถ่ายรีวิวกันดั้มตัวแรกที่ผมซื้อเนี่ยแหละเป็นกันดั้มตัวเล็กๆช่วงนั้นเนี่ยคนก็ติดตามเพราะว่ารู้สึกว่าช่องนี้รีวิวกันดั้มครับแต่จริงๆอ่ะช่องนี้รีวิวได้ทุกอย่างครับตัวนี้ Entry Grade ยังไม่ได้ตัดเส้นไอ้ด้วยความที่มันเป็นแบบใช้เด็ดเอาอ่ะมันก็จะมีเม็ดๆไม่ค่อยละเอียดนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่สำหรับการที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆเลย ใช้เด็ดใช้ดึงได้นะครับแล้วก็ต่อได้โดยที่ตามที่เขาบอกเลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรจริงๆอย่างตัว decal อะไรพวกนี้ที่เห็นผมใช้ตัวหนีบอะ ถ้าถ้าใช้มือก็ได้นะแต่ทีเนี้ยเอาเนียนๆเราก็ใช้ตัวหนีบอะครับ อันนี้เป็นนูกันดั้มเหมือนกันนะครับ RX เก้าสิบสาม เหมือนกันนะครับ เป็น อาร์ จี จะเห็นว่า detail เนี่ยคนละแบบแล้วก็ การตัดเส้นที่ผมบอกเนี่ยอย่างดูตรงหัวเขาเนี่ยเห็นไหมครับ ข้างหลังเนี่ยมันมีลายมีอะไรอยู่ สีดำๆเนี่ยเกิดจากการที่ที่เราตัดเส้นแต่ตัวนี้พอมันไม่มีมันก็จะเกลี้ยงๆหน่อย รายละเอียดก็จะต่างกัน อาร์ จี เนี่ยคือ Real Grade นะครับต่อยากแล้วก็ขยับเนี่ยค่อนข้างยากแต่รายละเอียด detail ดีมากอันนี้มีปีกมี funnel นะครับเขาเรียก funnel แล้วก็มีบาซูก้ามาด้วยนะครับอาวุธจะเยอะกว่าแต่ลักษณะตัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยครับ ทรงขา ให้ดูแต่ว่าชิ้นเขาจะชิ้นเขาจะเยอะกว่า ก็ตัวนี้มันรู้สึกผมซื้อมา สองพัน มั้งตัวนี้ไม่ถึงห้าร้อยก็เทียบสเกลเอาครับ ข้อดีของ อาร์ จี คือรายละเอียดสูง ใช้เวลาต่อค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็มี decal เยอะ ตัว decal ก็คือสติกเกอร์นะครับที่จำได้แล้วก็รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยชิ้นส่วนเนี่ยแยกมาอย่างชัดเจนแต่ว่าเส้นมันเล็กค่อนข้างเล็กนะครับ จะต่อทีก็ ต้องใช้เวลาใช้ความละเอียดเยอะกว่าใช้ ใช้ความอดทนกว่านะครับมันก็จะสวยงามกว่าแต่ตัว Entry Grade เนี่ย ข้อดีคือต่อง่ายใช้เวลาไม่นาน แล้วก็ขยับง่าย พวกขยับพวกเนี้ยจัดท่าอะไรเงี้ยมันจะเล่นได้เหมือนตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเลยครับคือหมายถึงว่าเราไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวมันจะหลุดชิ้นส่วนบางอันมันจะหลุดมันจะอะไรเงี้ยครับมันก็ขยับ มันก็ขยับได้เลยอย่างเขาทำมาเนี่ยตัวขาตัวอะไรเงี้ยมันก็งอได้เยอะดีเพื่อในการจัดท่านะครับตัวเท้าเนี่ยมันก็พลิกหมุน ได้นะครับ ได้หมด เล่นง่ายๆตัวนี้คือ เอาไว้จัดท่าเพลินๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นก็เพราะว่ามันเป็น Entry Grade นะครับทีนี้กันพลาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะสังเกตไหมว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน มันไม่มีอะไรที่ดีไปกว่ากันไอตัวที่แพงกว่าก็ใช่ว่าจะดีกว่าเพราะว่าขยับยากกว่า แล้วก็ใช้เวลานานกว่า มันก็จะมีความยากกว่า แต่อันนี้ก็ง่ายกว่า ราคาก็ถูกกว่า ซึ่งมันก็จะแล้วแต่คนครับ แล้วแต่เราว่าเราให้คุณค่ากับอะไรมากกว่ากัน บางคนอาจจะบอกว่าของแพงกว่าย่อมดีกว่า แต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับ หรือบางทีอาจจะบอกว่าเฮ้ยของแพงมันไม่ดีหรอก ก็ ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ก็แล้วแต่คนครับ แล้วแต่คน ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสีย ถ้าเราเห็น อย่างตัวเนี้ยผม ที่ผมอยากได้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่ แล้วผมว่ามัน ผมเห็นข้อดีของมัน ข้อดีที่ผมเห็นคือราคาถูกต่อง่าย ซื้อมาก็เพลินๆครับ การต่อกันพลาเนี่ย ถามว่ามันให้อะไร สิ่งที่ผมได้รับในการต่อกันพลาคือเรื่องของสมาธิ เรื่องของความแบบค่อยๆอ่ะ การทำจากแผงที่มันไม่มีอะไรเลยแล้วออกมาเป็นตัวแบบนี้ได้ ลองดูครับ ให้น้องๆหนูๆเล่นเนี่ย มัน มันช่วย ผมว่ามันช่วยพัฒนาอะไรบางอย่างได้นะ การใช้เครื่องมือ การฝึกความอดทนอะไรเงี้ยครับ ก็มีหลายอย่าง ลองเรียนรู้กันเองครับ คือบางทีมันไม่ต้องมาคอยบอกก็ได้ว่า สิ่งนี้จะต้องเป็นแบบนี้แล้วเราจะต้องทำแล้วมันจะต้องได้ตามที่เราคิดเราคาดหวังนะครับ ชีวิตคนเรามันแล้วแต่ครับ แต่ว่าให้เอาที่เราเลือกแล้วกัน วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิว สวัสดีครับ